วันนี้ท่านเจ้าอาวาสวัดแจ้งครับผมซึ่งเป็นอุปัชฌาย์ ได้จัด งานสำคัญก็คือการบวช พระ 15 รูป ถือว่าเป็นการถวายเป็นพระราชกุศลด้วยและเป็นพุทธบูชาสำหรับ สืบทอดพระพุทธศาสนา วันนี้ท่านก็ได้มารับสาวก ของพระพุทธเจ้าซึ่งจะมาเป็นศิษย์ เดียวใน บวรพระพุทธศาสนา สืบทอดพระพุทธศาสนา ศึกษาพระธรรมวินัย อย่างเคร่งครัดถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาไม่ยาวมาก นะครับแต่ว่าให้ครบ227ข้อศีลนั้นแล้วก็ การปฏิบัติ นะครับของศาสนกิจให้ครบถ้วน อย่าให้ขาด เป็นผลานิสงส์ผลบุญของผู้บวช และครอบครัว รวมทั้งผู้ที่เป็นแขกท่านผู้มีเกียรติวันนี้มากันพร้อมเพรียง นี่ก็ถือว่าเป็นญาติ นะโยมอุปถัมภ์วัดแจ้ง ท่านก็ได้ โกนผมให้เลยนะครับเขาเรียกว่าสละซึ่งเกสา โลมานักขาทันตาตะโจ วันนี้ส่วน ขน คิ้ว เล็บ นะครับก็เดี๋ยวก็จะได้ ให้เจ้าหน้าที่ช่วยจัดการ นี้พระ องค์นี้ก็ บวช คราวนี้ ขอให้ สำเร็จในธรรม บรรลุในธรรม